หัวใจยังว่าง เกรท วรินทร ว่ายังไงหลังเพื่อนในแก๊งอย่างบอย อเล็ก ไม่โสดแล้ว เป็นแก๊งเพื่อนพระเอกที่สนิทสนมกันอย่างมากเลยล่ะค่ะสำหรับบอย ปกรณ์ อาเล็ก ธีรเดช และเกรท วรินทร นอกจากจะเป็นพระเอกร่วมช่องแล้ว ทั้ง 3 คนนั้นยังสนิทกันมาก มักจะโผล่มาแซวในคอมเมนต์อินสตาแกรมกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งก่อนหน้านี้บอย ปกรณ์ก็ได้ออกมายอมรับแล้วว่ากำลังตามจีบเฟย์ เฟย์ ฟางแก้วอยู่จริงๆ และทางด้านอาเล็ก ธีรเดชนั้นก็ออกมายอมรับตรงๆแล้วว่าตัวเองนั้นกำลังตามจีบนางเอกรุ่นน้องอย่างโบเมลดาอยู่ และยังบอกอีกด้วยว่าโบน่ารักไม่อยากอยู่เป็นโสดแล้ว ซึ่งงานนี้โลกโซเชียลก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของเกรท วรินทรพร้อมทั้งแซวว่าพบคนไม่เข้าพวก1อัตรา ฮ่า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 คนโสดคนดีคนนี้ยังว่างเหม็นความรักเนอะเฮียเนอะทั้งนี้คอมเมนต์ต่างเชียร์ให้หนุ่มเกรทจีบแม่น้องบอง นั่นคือแจ็คกี้ชาเคอรีนนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าต้องมาลุ้นกันต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะจ๊ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ